สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตัดใจอยู่กันสองคน พระเอกรุ่นใหญ่ รอน บรรจงสร้าง เปิดใจแต่งงานมานาน สามสิบ ปี ถอดใจไร้ผู้สืบสกุล เรียกว่าเป็นพระเอกรุ่นใหญ่ที่โด่งดังสำหรับรอน บรรจงสร้าง ชื่อเล่นอีท เริ่มต้นเข้าวงการจากการแสดงภาพยนตร์จากบทธำรงในภาพยนตร์โศกนาฏกรรมเรื่องสะพานรักสารสิน ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แสดงคู่กับจินตราสุขพัฒน์ ต่อมารับการแสดงทางภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ รับบทการแสดงหลากหลาย ทั้งบทนำ บทรอง บทร้าย ปัจจุบันมีผลงานละครอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่ออกอากาศทางช่องสาม ด้านชีวิตครอบครัว รอนสมรสกับปรารถนา เจ้าตัวได้มาเผยชีวิตรักผ่านสื่อว่าไม่ค่อยจะคุยเรื่องนี้ให้ใครฟัง จริงๆแล้ว รอนกับกล้วยรู้จักกันมานาน อยู่ในวงการด้วยกันมาตลอด เมื่อก่อนนี้กล้วยเขาก็แหย่เขา แหย่โดยไม่คิดอะไร มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงที่ชีวิตเราได้พบกับอะไรหลายอย่าง พอมาเจอกันจากความที่ไม่เคยสนใจจุดนี้ ก็มาคิดว่าทำไมเราไม่ลองคุยกันดีๆ เพราะต่างฝ่ายต่างผ่านอะไรมาทั้งคู่ ก็ดีนะ ถือว่าตัวเองยังมีบุญ ทุกคนก็ว่าอย่างนั้น อีทเป็นคนดีมาก ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยสร้างความหนักใจอะไรให้กล้วยเลย เวลาทำงานก็รับผิดชอบ ตรงต่อเวลา ไม่เหลาะแหละ ไม่เที่ยว ไม่ดื่ม อย่างกล้วยยังมีบางอย่างถ่ายละครเสร็จไปทานข้าวกับเพื่อน ไม่ใช่ว่าอีทไม่มีเพื่อนนะ เพื่อนเยอะด้วย แต่เขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆ กล้วยเจอคำถามเป็นนางร้ายหลอกพระเอกมาเป็นแฟน เจ้าตัวบอกว่าเราก็ต้องมีดี แรงเชียร์เยอะ พี่จิ๋มมยุรฉัตร พี่ไก่ เพราะก้อยแต่งงานเร็ว แต่งก่อนเราเป็นสิบปีแล้ว เหลือเรา พี่ไก่ตอนนั้นดูแลพี่อีทอยู่ ตอนนั้นพี่อีทต้องซื้อของไปเส้นพี่ไก่ ก่อนขอแม่เราอีกว่าจะมาจีบเรา เขาบอกเราเป็นคนคุยสนุก กล้วยไม่มีลูกเพราะท่อรังไข่ตัน ทำหลอดแก้วหลายครั้ง สภาพจิตใจเราก็ไม่ดี พี่อีทก็สงสาร เราใช้เวลานาน ทำใจว่าตัดเลย คิดใหม่ว่าจะอยู่กันสองคน แล้วไม่ต้องมีลูก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ